สวัสดีค่ะกลับมาพบกับทรายและรายการ Fashion Destination on Tour กันอีกครั้งนะคะ อาจจะรู้สึกแปลกตาใช่ไหมคะว่า เอ๊ะทำไมวันนี้มาสองคนจะให้เขาแนะนำตัวดีกว่าว่าเขาเป็นใคร
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อมแอมค่ะ วันนี้มาเป็นนางแบบรับเชิญนะคะ ที่รายการนี้ค่ะ
อืม โอเคค่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะอ้อมแอม
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Centara Grand Mirage Beach Resort Pattaya ค่ะ อยู่ในแถวนาเกลือนี่เอง
อืม โอเค งั้นเดี๋ยวไซว่าตามไซกับอ้อมแอมไปดูข้างในดีกว่าค่ะ แค่ข้างนอกยังสวยขนาดนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหน ตามมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะไซก็อยู่กับคุณวุฒิศักดิ์พิชยาการค่ะ เป็นรองผู้จัดการทั่วไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียกคุณอาวุธ
ได้ครับผมอ่าอ่า
ง่ายๆนะคะสั้นๆ คุณอาวุธคะ ที่เนี่ยค่ะมันเก๋มากนะตั้งแต่ไซเข้ามาค่ะ ดูแบบใหญ่แล้วก็
อ๋อครับ
ไซอยากรู้ว่าที่เนี่ยมีจุดเด่นในการนำเสนอเป็นยังไงเหรอคะทำไมถึงแบบสร้างมันออกมาดูไม่เหมือนกับที่อื่น
อ๋อพูดกันทั่วๆไปเนี่ยถือว่าเป็นโรงแรมแรกและโรงแรมเดียวในเมืองไทยที่เป็น concept hotel theme ของมันคือ The Lost World
เหมือนเขาเรียกอะไรอยู่ในป่าใช่ไหมคะ มีทั้ง
ก็มีทั้งเอ่อเป็นป่าเป็นเมืองที่มันหายไปแล้วแต่เดินดึงกลับมา
อืม
ถูกไหมครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่า
อืม
The Lost World เป็นยังไงจะเห็นได้ว่ามีสวนน้ำซึ่งมีสไลเดอร์อ่าใหญ่มากมีสไลเดอร์ทั้งหมด
ใหญ่มาก
สิบสาม สไลเดอร์จะเป็น Lazy River ไหลไปตามคลองตามอา
มีหลายรูปแบบ พูดถึงสระน้ำใหญ่ขนาดนี้แล้วที่นี่มีพื้นที่เท่าไหร่คะคุณอา
พื้นที่ทั้งหมดนะฮะ สี่สิบสอง ไร่ จะเห็นได้ว่าเราสร้างเป็นสองตึกนะฮะ ตรงกลางเนี่ยเราทำเป็นสะพานเชื่อมเพื่อให้ลมเนี่ยลมทะเลเพราะลมทะเลมันจะแรงก็ให้ทะลุออกได้ แล้วก็ในแต่ละตึกเนี่ยก็จะมีช่องที่ให้ลมผ่าน แล้วตรงช่องตรงนั้นเราจะทำเป็นสวนขึ้นมานะครับ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะครับ
อืม
แล้วก็ห้องทุกห้องเนี่ยมองเห็นทะเลหมดทุกห้อง
ที่นี่มีกี่ room type คะมี room type เยอะ
Room type เนี่ยเรามีหลักๆเนี่ยห้าเริ่มตั้งแต่นะครับ Deluxe ธรรมดานะฮะ แล้วก็มาที่พรีเมียม แล้วก็ Club Floor นะครับ แล้วก็มาที่ Royal Suite ที่เรานั่งอยู่ ห้องนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ พวกที่มาแล้วอยากจะออกไป outdoor นะครับ ข้างนอกเนี่ยเรามีสระน้ำ
เหมือนว่ามากันเป็นแบบแก๊ง the แก๊งมากันเยอะๆที่นี่พักได้กี่คนคะ
อ่าเดอะแก๊งสามารถ ห้องนี้เนี่ยสามารถอยู่ได้ประมาณ สิบสอง คนสบายๆอ่า
ก็เหมาะกับการแบบ
ใช่
มาปาร์ตี้กันเลย
ปาร์ตี้ยังได้เลยครับ เรามีปาร์ตี้ที่ pool ก็ได้นะ เดี๋ยวลองเดินออกไปดู
อ๋อโอ้
แล้วก็
เลย
เรามีห้องอีกข้างบนเนี่ยจะเป็น duplex duplex นี่ก็เหมือนกันนะครับสามารถที่จะมีสองชั้น ซึ่งข้างบนเนี่ยสามารถจัดปาร์ตี้ได้อีก ทำเป็นสวนเหมือนกับสวนสไตล์ออกญี่ปุ่นอย่างนั้นนะฮะ
งั้นถ้ายังไงหนูแบบรบกวนคุณอาพาหนูเดินชม
ได้เลยครับฮะ
รอบห้องนิดนึงได้ไหมนึงได้ไหมคะขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับฮะ ครับ
อ๋อ
เป็นไงครับ มองเห็นทะเลสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ
ระเบียงเยอะมากค่ะ ใช่เห็นหมดเลยเห็นสระว่ายน้ำครบทุกสระแบบ
อ่า ใช่ อ่า
โอ
นะครับอ่า
้
จัดบาร์บีคิวจัดค็อกเทลสบายๆนะครับ
อ๋อโอเคเหมาะกับการมาเป็น
อ่า
Family เหมือนกันนะคะก็จะเหมือนแบบเป็นที่นั่งพักนั่งพักผ่อนข้างนอกรับลมเย็นๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับผมฮะ
โอเค ถ้าสำหรับสำหรับแบบคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ อยากจะมา ลองอยู่ในบรรยากาศ The Lost World อย่างนี้บ้าง อยากจะลองมาพักที่นี่ค่ะ คุณอาพอจะมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษพิเศษสำหรับ
ครับ อ๋อครับสำหรับห้องพักเนี่ยส่วนมากเราเต็มตลอดนะครับก็เลยอยากจะให้เป็นส่วนลดด้านอาหารและเครื่องดื่มมากกว่า
รายการ
ไม่ว่าจะไปทานอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องอิตาเลียนห้องเฟลมนะครับทุกห้องอาหาร
ค่ะ หมายถึงหมายถึงห้องอาหารอะไรก็แล้วแต่ในนี้
ใช่ครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ discount รับไปเลยครับ
อ๋อลดเลยสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ฮะ ใช่ครับผมแค่คุณผู้ชมบอกว่ามาจากรายการนี้ได้ชมเมื่อวันที่เท่าไหร่เวลาไหนนะครับ
อืม
รับรองครับได้เลยครับ
ขอบงั้นทรายขอบคุณคุณอามากๆเลยนะคะที่สละเวลาพาทรายเดินชมห้อง
ฮะ ครับผมครับผมครับ ได้ครับผมฮะ
ที่สวยมากงั้นไม่รบกวนคุณอาละค่ะ
ครับผมได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เจอกันสวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะทรายก็เจอสองสาวนางแบบต่างชาติของเราละค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับสองสาวนี้กันหน่อยดีกว่า ไปดูว่าเธอสองคนนี้เป็นใคร แล้วก็ หน้าตาน่ารักแค่ไหนตามทรายมาเลยค่ะ Hi girls, hi, nice to meet you again, Yulia.
Hi.
Um, welcome back to Fashion Destination on Tour.
Too. Thanks.
Hi, nice to meet you.
Yeah. Nice to meet you too.
Uh, welcome to Fashion Destination on Tour.
Thank you.
I remember you. You are Yulia.
Yes.
Ah. ก็นี่ยูเรียนะคะ เราอาจจะจำกันได้เพราะว่าเคยเจอกันแล้วที่เทปฮิลตันค่ะ ส่วนนางแบบใหม่เดี๋ยวเราใส่ให้เขาแนะนำตัวดีกว่าค่ะว่าเขาชื่ออะไรแล้วก็มาจากไหน What your names?
My name is Gabby.
Gabby.
Yes.
Ah, where you from?
Brazil.
Brazil. Oh, I love the girl from Brazil.
Thank you.
Yeah, beautiful. You too?
<laughs>
Oh, <laughs> okay. So, what your latest job, you know?
Uh, my latest job it was a fashion shooting for Lemonade magazine. Next mo- month you can see my picture in magazine.
Mm. Ah, next month?
Yes?
Ah, okay. I will, I will waiting.
Okay, okay, me too.
Ah, <laughs> so, uh, Gabby, you are the first time with the Fashion Destination on Tour.
Thanks.
Um, how you feel?
Yeah, actually, thank you so much. Uh, It's a pleasure to stay here. It's very, very good experience and everything is so nice. So I feel so good.
Mm. Okay, girls, I let you join your time, okay?
Thank you.
So, and we'll come to meet you again.
Thank you very much. Okay, thank you.
Okay, bye.
ขอบคุณค่ะ Bye. Bye bye.
Bye.